สวัสดีค่ะ เราจะมาชมวัดมหาชัย จังหวัดหนองบัวลำภูกันนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภู เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความงดงามของพระบางคู่ ศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง ณ วัดมหาชัย สถานที่ที่ชาวเมืองให้ความเคารพศรัทธามาอย่างยาวนานกว่า 200 ปี วัดมหาชัย เดิมมีชื่อว่าวัดมหาธาตุไตรภูมิ เคยเป็นศูนย์กลางของปกครองเมืองในอดีต ที่นี่คือที่ประดิษฐานของพระบางคู่ ซึ่งหล่อขึ้นในปี พ.ศ. 2366 โดยพ่อออนและแม่ออน คู่สามีภรรยาผู้มีศรัทธาแรงกล้า องค์พระบางมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรสององค์เหมือนกันทุกประการ สง่างามและเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา พระบางคู่ประดิษฐานอยู่ในหอพระบาง อาคารสถาปัตยกรรมล้านช้าง ออกแบบอย่างวิจิตรโดยกรมศิลปากร หลังคาซ้อนชั้นประดับลายปูนปั้นอ่อนช้อย ยามแสงแดดยามเช้าสาดกระทบองค์พระจะเห็นประกายทองส่องงามตระการตา เป็นภาพที่ตราตรึงใจนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยือน ทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน จะมีพิธีอัญเชิญพระบางคู่แห่รอบเมือง ผู้คนแต่งชุดพื้นเมือง ขบวนรำ และขบวนเครื่องบูชาเคลื่อนไปอย่างสวยงาม เสียงดนตรีพื้นบ้านและรอยยิ้มของผู้คนสร้างบรรยากาศอบอุ่น นี่คือโอกาสที่นักท่องเที่ยวจะได้ร่วมพิธีขอฝนและรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ภายในวัดมหาชัยร่มรื่นด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ แซมด้วยเสียงนกและสายลมอ่อน เหมาะแก่การเดินชม ถ่ายภาพ หรือพักใจให้สงบ บริเวณรอบวัดยังเต็มไปด้วยร้านอาหารท้องถิ่น ตลาดสด และแหล่งท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่สามารถเดินทางต่อได้ง่าย หากมีโอกาสมาเยือนหนองบัวลำภู อย่าลืมแวะมาสักการะพระบางคู่ ณ วัดมหาชัย สัมผัสศิลปะล้านช้าง และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวของเมืองนี้ แล้วคุณจะกลับไปพร้อมหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความสุขและความทรงจำที่งดงาม